สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้องอุ่นนักทดลอง วันนี้เราก็จะมาทดลองเกี่ยวกับน้ำนะคะ ร่างกายของมนุษย์ของเราก็จะมีน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนข้าวเนี่ยมันก็จะมีน้ำอยู่ในตัวนะคะ นี่เลยน้องอุ่นก็จะทำวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับด็อกเตอร์อิโมโต้นะคะ น้องหญิงก็เขียนเอาไว้แล้วนะคะว่ารักกับเกลียดนะคะ น้องหญิงจะติดไว้ในสองอันนี้นะคะ น้องหญิงจะมาติด กันเลย น้องหญิงก็ติดคำว่ารักลงไปแล้วนะคะ นี่เลย ต่อไปนะคะ น้องหญิงนะคะก็จะพูดดีๆกับเขานะคะ รักมาก รักมากที่สุด รักมากจริงๆ รักมากจากใจ จุ๊บจุ๊บอืมเป็นข้าวที่สวยมากอืมต่อไปน้องอื่นนะคะ ก็จะรีบปิดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคำดีๆจะกระเด็นออกไปค่ะ นี่เลยนะคะ ก็จะปิดไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยววันที่สามนะคะ เราก็จะมาเจอกัน แต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ เกลียดชังค่ะ เดี๋ยวน้องอื่นไปปิดไปติดก่อนนะคะ น้องอื่นก็ติดคำว่าเกลียดลงไปแล้วนะคะ นี่เลย ต่อไปนะคะ น้องอุ่นนะคะ ก็จะพูดคำไม่ดีนะคะ ใส่ลงไปคำแรงๆอย่างเงี้ยค่ะ ฉันไม่ชอบแก แกทำให้ฉันอ้วน อีข้าว อีโง่ นี่แหละ ตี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  ต่อไปน้องอุ่นก็จะปิดฝานะคะ การทดลองของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เรานะคะต้องเอาเกลียดกับรักของเรานะคะ ไปซ่อนไว้ค่ะ แล้วสามวันนะคะ เราค่อยมาเปิดดูว่ามันจะขึ้นลาหรือมันจะไม่ขึ้นลานะคะ เกลียดกับรักนะคะ น้องไออุ่นนะคะ ก็จะเอาข้าวเก็บไว้ในนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ น้องอุ่นก็จะรอสามวันแล้วเรามาพบกันใหม่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบสามวันแล้ว เราจะมาดูนะคะว่า ข้าวของเรานี้จะเป็นยังไง มาเริ่มกันที่อันรักเลยนะคะ รักมากรักที่สุดนะคะของน้องไออุ่นนั่นเอง นี่เลยนะคะก็จะไม่มีรานะคะ แล้วก็จะไม่มีอะไรที่ขึ้นมารบกวนข้าวเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูอันเกลียดนะคะ อันนี้ก็จะมีลาขึ้นมานะคะโอ้โหหลายจุดมากเลยนะคะ ทุกคน มันจะอยู่ประมาณข้างบนเนี่ยค่ะ แล้วก็ข้างๆนี้ด้วย นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ข้างบนนะคะ มันจะมีเยอะมากเลยนะคะ อันที่น้องอุ่นเกลียดนะคะ ทดลองของน้องไออุ่นนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามว่าน้องไออุ่นจะทดลองอะไรต่อไป บ๊ายบาย